สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะทุกคน วันนี้เราก็กำลังจะไปทำงานกันนะคะ กับนักธุรกิจไฟแรงชื่อว่า พิกกี้ EP ที่แล้วนะคะพาไป My Style Condo ใช่ไหมก็จะเป็นอีกแนวนึง แล้วก็ EP แรกก็จะเป็นอีกแนวนึง แต่ว่า EP เนี้ยเป็นคอนโดที่เหมาะกับอีกไลฟ์สไตล์นะคะทุกคนจะอยู่ใจกลางเมืองเลยนะ อยู่ในช่วง Pre-Sale นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสำนักงานเนาะ โอเคถึงแล้ว <laughs> และนี่ก็คือ สำนักงานที่เล็กจะพามาในวันนี้นะคะ นี่คือคาเฟ่ของเล็กที่เล็กบอกนะคะว่าเดี๋ยวจะพามาดูมาทัวร์กัน แต่ว่าเรามาดูนี่ดีกว่าไมร่ามอนเต้ นี่ สวัสดีค่ะ <laughs> พี่แอลวันนี้เล็ก รบกวนให้พี่พาทัวร์หน่อยนะคะ
ยินดีเลยค่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องก่อนตัวนี้ไม่ค่อยชัดทุกคน ตอนนี้เราติดไมค์พร้อมแล้วนะคะ เสียงดังฟังชัดกันทุกคน เดี๋ยวพี่แนะนำตัว
แอมนะคะ เป็นฝ่ายขายของโครงการไมร่ามอนเต้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะให้พี่แอมพาเล็กทัวร์หน่อยนะคะ
พาชมโมเดลโครงการนะคะ โครงการของเราชื่อว่าไมร่ามอนเต้นะคะ ตัวนี้จะเป็น presale คอนโดมิเนียมค่ะน้องเล็ก ตัวด้านหน้าโครงการหันหน้าไปทางทิศตะวันออก หรือว่าหันหน้าไปทางทะเลนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของซอย 94 จะคือตรงนี้เลยค่ะน้องเล็กเนี่ยค่ะ ซอย 94
มันจากปากซอยนี้คือเข้ามาลึกไหมคะ
ประมาณ 600 เมตรค่ะ จากถนนเพชรเกษม วิ่งตรงเข้ามาเลยค่ะ โครงการจะตั้งอยู่ทางซ้ายมือของเราเป็น low rise condominium มีทั้งหมดด้วยกัน
อ่า
8 ชั้น ชั้นล่างสุดจะเป็นพื้นที่จอดรถทั้งหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็ส่วนห้องพักก็จะเริ่มไปตั้งแต่ชั้น 2 ไปจนถึงชั้น 8 ค่ะ ทั้งหมด 136 ยูนิต ส่วนแบบจะมีทั้งหมด
ค่ะ
4 แบบ สตูดิโอ 1 ห้องนอน
หนึ่งห้องนอน
1 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็แบบที่ใหญ่ที่สุดจะเป็น 2 ห้องนอนค่ะ ไมร่ามอนเต้มีความพิเศษเลยก็คือส่วนกลางของเราอะค่ะจะอยู่ที่ชั้น 8 ไปจนถึงชั้นดาดฟ้านะคะแต่สระว่ายน้ำเท่านั้นค่ะที่จะอยู่ที่ชั้น
โอ้
2 จะมีฟิตเนสอยู่ตรงนี้เลยค่ะ อยู่บนชั้น 8 ใช่ค่ะ
อยู่ชั้นบนเลย
ตรงนี้เราจัดเตรียมเป็นเตาบาร์บีคิวให้ลูกค้าด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงมีห้องทำงาน co-working room หรือว่า co-working space อยู่ตรงนี้ด้วย
อ๋อ
สนามเด็กเล่นนะคะ เป็น sky bar เป็น sunbed ส่วนตรงนี้ที่เห็นจะเป็นแปลงปลูกผักค่ะน้องเล็ก
อ๋อมีแปลงปลูกผักด้วย
ใช่ค่ะ ในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสอะค่ะ ก็ขึ้นไป take view ทะเลได้
ก็คือเห็นทะเลด้วย
เห็นใช่เห็นทะเลจากมุมสูงๆเงี้ยค่ะ ไปดูได้เลย
อื
ถ้าอยากมี
ม
moment แบบว่าน่ารักน่ารักกับแฟนก็ ขึ้นไป take ด้านบนได้
โรแมนติกค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ต้องแบบไปโรงแรมหรูๆเลย ส่วนกลางนี้เท่าไหร่คะพี่
ค่าส่วนกลางจะอยู่ที่ประมาณ 50 บาทต่อตารางเมตรค่ะน้องเล็ก แล้วก็เป็นแห่งเดียวที่มีพื้นที่ส่วนกลางอยู่บนดาดฟ้า
ดาดฟ้าที่อื่นไม่มีเลย
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะน้องเล็กค่ะ
ต้องอวยยศให้เลยนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่แอมพาไปดูข้างในค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ตื่นเต้นมากแค่แบบสำนักงานก็สวยแล้วอะ
สวยไหมคะ คอนเซ็ปต์ของเราก็จะเน้นเป็นพวกแนว luxury ค่ะ modern luxury ใช่ค่ะ
luxury
ก็เหมือนกับห้องตัวอย่างเหมือนกับโชว์รูมของเราเลย
โอเค อยากยิ่งพูดยิ่งอยากแบบพาทุกคนไปดูแหละ
ห้องแบบสตูดิโอไซส์จะอยู่ที่ประมาณ 22 ตารางเมตร เริ่มตั้งแต่ประตูเลยนะคะ จะเป็นประตูไม้
เฮ้ยเดี๋ยวนะคืออันนี้ก็จะเป็น digital
ความทันสมัยของเราเป็นดิจิตอล
lock ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกห้องเลยไหมคะเป็นทุกห้องเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ทุกห้องค่ะ
โอเคทันสมัยมากดีมากค่ะเหมาะมากกับคนที่แบบว่าขี้เกียจแบบว่าไขกุญแจกึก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 
ค่ะ ใช่ ส่วนแรกนะคะ เข้ามาปุ๊บค่ะก็จะเป็นครัวใช่ค่ะน้องเล็กจะมีซิงค์มีเตาไฟฟ้า
ครัว
มีเครื่องดูดควัน ครบเลยทั้งตู้บนแล้วก็ตู้ล่างนะคะ เป็นแบบนี้เลย
อ๋อ
ส่วนเข้ามาถัดมาซ้ายมือของทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ในห้องน้ำให้ครบชุดเหมือนกัน
ห้องน้ำเนี่ยมีความเขาเรียกว่าอะไรนะแยกโซนเปียกโซนแห้งนี่ก็เคยอยู่หอที่ว่ามันขนาดเล็กแบบนี้เหมือนกันเขาก็ไม่ได้แยกให้นะทีนี้คือน้ำมันก็เปียกหมดเลยอะแล้วมันลื่นด้วยนะบางทีนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆที่มีแบบว่าแบ่งให้
ค่ะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ เป็นห้องตัวอย่างที่เราตกแต่งเป็นไอเดียให้ลูกค้าไว้ดูนะคะน้องเล็กค่ะ ไม่ต้องกังวลในส่วนของว่ามีครัวแล้วจะมีกลิ่นเข้ามาในห้องนอนหรือเปล่า เพราะว่าเรามีกระจกกั้นห้องให้ด้วย
เป็นสัดเป็นส่วนน่ะอย่างที่เล็กมองห้องเนี้ยอาจจะเป็นไกด์ไอเดียอย่างอื่นได้ไหมอย่างเช่นโต๊ะอาหารเนี้ยอาจจะไปอยู่ตรงริมหน้าต่าง
ก็จะแยก ได้ค่ะ
อะไรอย่างนี้ไหมอาจจะเป็นแบบเคาน์เตอร์บาร์เพื่อประหยัดพื้นที่มากขึ้นหรือว่าเอาโซฟามาวางไว้ตรงนี้ก็ได้แต่นี้ก็เป็นไกด์ให้คนเห็นเฉยๆแล้วว่าแบบ
ได้ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ห้องประมาณนี้
จริงๆระเบียงด้านนอกตรงนี้ค่ะ สามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าได้ด้วย
วางเครื่องซักผ้าถึงที่มันจะดูไม่ได้กว้างมากนะอันนี้พูดตรงๆแต่มันก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังได้แบบ
ใช่ค่ะ
รับลมชมวิวนะ
เป็นไงคะ สวยไหมคะน้องเล็ก
ชอบดีไซน์ด้วยทุกคนขนาดห้องแค่นี้เล็กแค่นี้ก็ยังดูแบบหรูขึ้นมาได้อะทุกคน
ห้องนี้เนี่ยจริงๆเป็นห้องยอดนิยมของลูกค้าที่เป็นนักลงทุนมากเลยนะคะน้องเล็กใช่ค่ะ
ตอนนี้เลยเหรอคะ โอ
ลูกค้าจะชอบแบบว่ามาซื้อเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ
้
ไว้ปล่อยเช่า แล้วก็นอกจากลูกค้าจะซื้อไว้อยู่อาศัยอย่างที่แอมบอกว่าเรามีลูกค้าที่สนใจที่จะลงทุนนะคะเราจะเป็นการันตีโปรแกรม ท่านที่อาจจะไม่ได้มีเวลาดูแลเอง ก็สามารถที่จะให้โครงการดูแลให้ได้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อมีบริการตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำ property แค่ในส่วนการขาย
ดีค่ะ
เรายังมีในส่วนของงานเช่าด้วย
ห้องไหนคะต่อไป
ต่อไปเราจะไปดูเป็นหนึ่งห้องนอนกันนะคะสำหรับห้องนี้ก็เป็นห้องขนาด 30 ตารางเมตรค่ะน้องเล็ก
ค่ะหุย
ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่ลูกค้าชอบมากๆค่ะน้องเล็กเพราะว่าห้องเนี่ยจะถูกกั้นนะคะ แบ่งโซนห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่น
พี่แอมแล้วในส่วนของครัวเนี่ยโครงการมีอะไรให้บ้างคะ
ก็จะมีตู้บน ตู้ล่าง ขาหน้าบานจะเป็นแบบ high gloss
ค่ะ
แล้วก็ลิ้นชักของเราก็จะเป็นแบบ soft close
ไม่เสียงดัง
ใช่ จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ด้วย ก็จะเป็นเตาไฟฟ้า2หัว มีเครื่องดูดควัน อันนี้เราใช้ของฮัฟเฟเล่นะคะ แล้วก็จะเป็นอ่างล้างมือ เก็บของได้หมดเลย ถัดมาก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวโซนนั่งเล่น อันนี้เราตกแต่งไว้ให้เป็นไอเดียให้ลูกค้าดูเฉยๆค่ะ
เป็นไกด์เป็นไกด์ เฮ้ยสบายอยู่นะเอาจริง
เห็นไหมคะ มุมกำลังได้เลยค่ะ
ใช่
ข้อดีก็คือพื้นที่นั่งดูทีวีอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะเปิดระเบียง
take view
ใช่ เปิดระเบียงรับลมรับบรรยากาศด้านนอกได้ด้วย
อื ม เออ ตั้งโต๊ะได้ จะเป็นโต๊ะแบบบาร์ก็ได้ไหม เอาเก้าอี้มาวางเงี้ย ก็ take view ได้อีกแบบ
ประตูห้องนอนนะคะ จะเป็นแบบประตูไม้นะคะ แต่พอดีห้องตัวอย่าง
อืม
อันนี้เราก็เลยไม่ได้ใส่
อ๋อ แต่จริงๆแล้วคือมี
มีค่ะมีค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวคนดูเขางง
ลูกค้าตกใจ
เฮ้ยทำอาหารอยู่กลิ่นเข้าไปในเตียงเงี้ย ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ในส่วนของห้องนอนก็จะมีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนเลย พื้นที่ในห้องนอนนะคะ เห็นไหมคะ มีพื้นที่กว้างด้วยนะคะ
กว้างมาก แต่ยังจะวางอะไรอีกได้เยอะแยะเลยนะเรียกว่า
ค่ะ
ในนี้ที่จะมีให้ก็มีอะไรบ้างคะถ้าสมมติว่าซื้อ
ใช่ค่ะ ในนี้จะมีเตียงค่ะ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้า แล้วก็จะมีแอร์ แอร์เราจะมีให้ทุกห้องนะคะ
อันนี้ห้องน้ำคือเมื่อกี้ใหญ่ใหญ่ขยับมากกว่ามีแค่รู้ว่าเท่ากัน
ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ
ก็มีแยก
เหมือนเดิม
โซนแห้งโซนเปียกเหมือนเดิม
กั้น
ยังมีที่เก็บของอีกนะคะ ลึกเข้าไปอีก สามารถวางแชมพูครีมนวด
ใช่ค่ะ
เป็นห้องที่ลูกค้าก็ให้ความสนใจมากๆเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ลูกค้าชอบมากค่ะน้องเล็ก ลูกค้าจะตกใจว่าเฮ้ยห้อง30 ตารางเมตรอะทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ดีค่ะ
ลูกค้าก็จะสนใจจะจองห้องนี้เยอะ โดยเฉพาะบางทีลูกค้าที่เป็นคนไทยหรือเป็นชาวต่างชาติที่อยู่ในต่างประเทศซื้อไว้เป็นบ้านหลังที่2 เป็นบ้านพักตากอากาศเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็จะค่อนข้างนิยมไซส์นี้ งั้นเดี๋ยวแอมขอพาน้องเล็กไปดูแบบสุดท้ายคือแบบ2ห้องนอนนะคะ
แต่สุดท้ายตื่นเต้นมากห้องนี้แหละตื่นเต้น
type สุดท้ายนะคะ ก็คือแบบ2ห้องนอน ตัวนี้จะเป็นขนาดเล็กสุดของ2ห้องนอนที่เรามี ซึ่งจริงๆเราจะมีทั้งหมด3แบบนะคะ เป็น 40.50 ตารางเมตร
โอ้โห
เชิญเลยค่ะ
โอ้โห ลักชูสุดๆไปเลยจ้า
เป็นไงบ้างคะ
ลักชูสุดๆไปเลย
Luxury ไหมคะ ผนังสวยมาก อันนี้ลูกค้าชมใช่ค่ะ
เอออะเขาเรียกว่าอะไรนะคิ้วเหรอ
เป็นผนังใช่ค่ะ เป็นคิ้ว
อืม
สวยมากเห็นไหมคะ สีขาว แล้วก็จะเป็นแบบ pink gold ทุกห้องก็จะมีชุดครัวให้เหมือนกันค่ะ
ครัวก็คือมีความกว้างใหญ่และลึกมากขึ้นกว่าเดิมนะเรียกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ครัวเป็นลักษณะแบบตัวไอ
ทำอาหารมื้อแบบใหญ่ๆได้เลย แล้วก็ยัง
ใช่ค่ะ
ทำแบบพวกเมนูขนมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ แล้วก็นั่งทานอาหาร
ได้ถึง4ที่นั่งเลยนะทุกคน
เป็นไงคะ สวยไหมคะน้องเล็ก
ชอบความตกแต่งมี detail
เน้นความทันสมัย
เคอุ้ยห้องมันดูแบบสะอาดตาดูคลีนมากเลยห้องนั่งเล่นโอ้โซฟาใหญ่มากดูดินั่งได้กี่คนอ่ะ
โหอันนี้คือจริงๆแล้วห้องนี้อยู่ได้ถึงประมาณ4คนเลย
ดูสิเอาสิเนี่ย
นะคะ
5อะไรก็ได้นะตรงเนี้ย
ดูพื้นที่ระเบียงกันนะคะ ตรงระเบียงก็ไปปาร์ตี้หมูกระทะได้เลยนะคะตรงนี้เห็นไหมคะ
นั่งกินลมชมวิวไปอีก นั่งชิล
ในส่วนของนี้จะแบบกว้างหน่อย
จริงๆจะเป็นเก้าอี้อีกแบบก็ได้ไหมแบบหนึ่งห้องนอนแบบ type studio ก็ได้เรียกว่าชอบเก้าอี้แบบนั้นมากกว่านะมันดูแบบ
ค่ะสบายสบายใช่ไหมคะ
พิงสบายใช่
ต่อมาก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนค่ะห้องนี้ที่บอกว่ามันเป็นห้องเล็กสุดของ2ห้องนอนแต่จริงๆถ้าลูกค้าชอบใหญ่กว่านี้เราก็มีเหมือนกันเป็น2ห้องนอน2 ห้องน้ำใหญ่สุดนะคะ
อ่า ห้องน้ำก็
ที่ห้องน้ำใช่ค่ะ
กว้างขึ้นมาอีกหน่อยไหมคะ
ก็จะกว้างขึ้น
เหมือนเดิมเลยคล้ายๆห้องอื่นเลยนะคะมีแยกโซนให้โซนเตียงเหมือนเดิม
ใช่
กระจกนี้ก็คือ
เต็มบานเต็ม
เรียกว่า
บานเต็มแบบนี้เลยนะคะ
ผู้หญิง สาวๆน่าชอบนะอะไรที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
ส่อง
เต็มที่เลย
<laughs> ดูทั้งวันอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วก็สุขภัณฑ์ในห้องน้ำนะคะเราใส่ใจลูกค้ามาก
ค่ะ
สุขภัณฑ์ในห้องน้ำที่ให้ก็ของ American Standard
อืมโอ้ห้องนี้คือแบบว่าขาวสะอาดตามากมันดู
ห้องนี้จะเป็น
แสงดีด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอก
เห็นไหมคะอยู่ในห้องนอนก็ take view
ชอบนะห้องเนี้ย
ใช่
รับลมชมวิว
ค่ะ ทุกอย่างเราใส่ใจรายละเอียดหมดเลยในส่วนของ ไมร่ามอนเต้ค่ะอย่างที่บอกว่าเราเน้นตกแต่งแบบ modern luxury
แล้วตรงนี้จริงๆก็สามารถวางเป็นอะไรได้บ้างคะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าเป็น
อาจจะ ใช่ค่ะอาจจะเพิ่มโต๊ะเครื่องแป้งเข้าไปทำทีวี ติดทีวีแขวน
มีตรงนี้ให้ด้วย
แต่ว่าอันที่จริงถึงจะไม่มีทีวีแต่ว่าทุกคนก็ต้องมีโทรศัพท์มือถือหรือไม่ก็แล็ปท็อปนอนเล่นดูบนเตียงลูกค้าบางท่านก็จะ
ใช่แท็บเล็ต
adapt ห้องนี้ค่ะเป็นห้องทำงาน
ก็คือสองห้องนอนแต่ว่าเอาอีกห้องนึงมาเป็นห้องทำงานได้
จะไม่ได้ทำเป็นห้องนอน ใช่ค่ะบางท่านอาจจะแบบเป็นห้องไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อขายเสื้อผ้าอาจจะมีเสื้อผ้ารอบทิศอะไรอย่างเงี้ยตู้เสื้อผ้าแบบ
ใช่ ใช่
เป็นกระจกใส
อือฮึค่ะ
ดูดีมากแต่ว่าเล็กชอบอะทุกคนที่มันเป็นแบบคิ้วแบบทุกแบบในห้องนี้แทบจะทุกห้องทุกห้องเลยแหละใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเราพูดถึงเอาจริงๆไหมมันอยู่แบบในซอยใจกลางเมืองแล้วมันก็ไม่ได้ลึกถนนใหญ่มากถูกไหมพี่
ใช่ค่ะประมาณ 500-600 เมตรเท่านั้นเองค่ะน้องเล็กจุดเด่นของไมร่ามอนเต้เลยก็คือทำเลของเราค่ะ
อืม ค่ะ จริง
ค่ะทำเลอยู่ใจกลางเมืองเพียงแค่เดินลงมาจากตัวห้องนะคะเดินลงมาข้างล่างสิ่งอำนวยความสะดวก
รอบด้านเลย
รอบด้านร้านค้า เซเว่นอีเลฟเว่นร้านอาหารดังๆที่มีชื่อเสียงเนี้ยค่ะครบครันห้างสรรพสินค้าที่อยู่ใกล้ Market Village ห้างบูพอร์ตหรือว่าโรงพยาบาลกรุงเทพ
แล้วถ้าจะเดินไปทะเลก็ไม่ได้ไกลเลยใช่ไหมพี่มันประมาณเท่าไหร่นะถ้าเดินไปทะเล
ก็ได้เหมือนกัน ใช่ค่ะประมาณแค่5นาที 5-6 นาทีเองค่ะน้องเล็ก
ชิลๆ
สามารถเดินตรงไปได้เลยนะคะ
ไมร่ามอนเต้คอนโดเป็นคอนโดที่แบบน่าจับตามอง
ขอบอกเลยว่าเป็นทำเลเดียวด้วยนะคะที่อยู่ area นี้
ไม่มีไม่ได้แล้วค่ะทุกคน
ถูกต้องค่ะดังนั้นลองคิดดูแล้วกันว่า area นี้จะ popular ขนาดไหนเป็นที่ยอดนิยมขนาดไหนอะค่ะ
เป็นพี่พี่ยังอยากได้เลยถูกไหม
แน่นอนค่ะน้องเล็ก
<laughs> ยังอยากซื้อไว้ทำอะไรสักอย่างอยู่เองไม่ก็ลงทุนเนาะ
แน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นราคา Pre-sale อยู่นะคะก็แนะนำนะคะให้ลูกค้ารีบตัดสินใจเข้ามาแบบว่าครอบครองค่ะ
โปรโมชั่นแต่ละเดือนก็มีตามแต่ละเดือนใช่ไหมก็สามารถติดต่อพี่แอมได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าโครงการเริ่มสร้างมันก็อาจจะมีการขยับราคาขึ้นต่อไปในอนาคตเนาะดังนั้นถ้าเกิดว่า
ก็ต้องรีบจับจองแล้วนะพูดอย่างเงี้ย
ใช่ ถ้าตัดสินใจได้เร็วก็จะได้ราคาที่ถูก
<laughs> โทรมาก่อนหรือจะ walk in หรือจะติดต่อไลน์เดี๋ยวขึ้น contact ไว้ข้างล่างนะคะเปิดทุกวันไหม
จริงๆออฟฟิศของเราเปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่9 โมงเช้าไปจนถึง6โมงเย็นอยู่ที่ปากซอย
เปิดทุกวัน
94/1 ติดกับ Small Cafe
จัดเต็มมากวันนี้ขอบคุณนะคะพี่แอมที่พาเล็กมาทัวร์
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
เดี๋ยวคลิปอื่นเลยจะพาไปไหนอีกก็อย่าลืมติดตามนะคะอย่าลืมกด thumbs up ด้วยนะติดตามเล็กด้วยนะคะสำหรับชีวิตที่หัวหินเนี่ยนะคะตามคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถ่ายคลิปในส่วนของไมร่ามอนเต้เสร็จแล้วนะคะก็คือสวมบทเป็นพิธีกรไปเมื่อกี้ตอนนี้ก็จะเป็นเล็กคนเดิมนะคะวันหนึ่งเล็กก็มีหลายโหมดเสื้อผ้าที่ใส่วันนี้ทุกคนดูสิมีความแบบใส่ blazer ซึ่ง EP ต่อไปก็จะพาไปดูคาเฟ่นะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้าก่อนแป๊บนึงว่าเป็นยังไงเนี่ยถ้าออกไปใช่ไหม เมื่อกี้ก็คือที่แพนให้ดูเลยนะคะ นี่ EP ต่อไปเราก็จะมาที่นี่กันทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย